นี่นะครับลิงทำร้ายให้รถล้มลิงทำร้ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับล้ม
รถล้ม รถล้ม
แล้วก็กระชากของครับ
กระชากของ นะครับ นี่นะครับลิงทำร้ายให้รถล้มอ้าวพี่ครับลิงทำร้ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำให้อะไรนะครับ ให้รถล้ม
ล้ม
รถล้ม
แล้วก็กระชากของครับ
กระชากของ นะครับ เดี๋ยวจะส่งเรื่องนี้ไปในวันนี้จะส่งเรื่อง
ครับผม
ไปให้นะครับก่อนนะครับพี่เดี๋ยว นี่บาดแผลนะครับบาดแผลนี่
น้อยหน้าครับ
รอยครับ นี่รอย อันนี้นะครับกระจกก็
ครับผม
มีปัญหาแล้วก็นี่ นะครับแรงของไปหนึ่งถุงอันนี้ยังเหลืออยู่ นะครับ ก็ผมกำลังทำรถอยู่ไม่ได้ยินเสียงรถล้มครับครึ้มแล้วก็วิ่งออกมาดูก็ลิงอ่ะมันได้เอาแกงเขาไปหนึ่งถุงวิ่งขึ้นไปในตรงช่องเนี้ย
ครับ ครับ
ครับหนึ่งถุงแล้วก็
หันมางี้พี่
ไปดูเขาว่าเขาเป็นอะไรยังไง
อืม
แล้วก็เลยเอาเดินย้อนกลับมาเอาโทรศัพท์ไปถ่ายถามก็เลยว่า โดนลิงทำร้ายไหมอะไรทำร้ายไหม มันโดนลิงจากตรงนั้นอ่ะออกจากตรงนั้นที่กระโดดขึ้นรถเขาที่เกาะเขาแล้วก็เขาก็ตกใจล้มแล้วก็เนี่ยรุมแย่งเขาของเขาใช่ครับ
ครับ แย่งเขา กี่ตัวไว้
ตอนขึ้นรถมันขึ้นแค่ตัวแต่ตอนไปรุมนะมันผมไปนะมันผมไล่ได้มันไล่ได้แล้วครับเพราะว่าเขา
ครับ ครับ
เพราะความเคยชินที่เราเคยดุเคยอะไรตรงเนี้ยเขาก็ได้ยินเสียงเขาก็หนีครับ
เคยเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม
ก็เกิดประจำนะ ทุกวันลองได้เลยประมาณ6 โมง 7 โมงอะตรงหัวมุมตรงธนาคารออมสินน่ะถ้าใครซื้อกับข้าวมาหรืออะไรจะโดนแย่งประจำ
ครับ ขี่รถมอเตอร์ไซค์นะโดนแย่ง
ใช่ครับ ใช่
รถล้มเลยบางคนก็รถล้มแบบรายนี้
ก็บาง ครั้งก็ไม่ล้มบางอะไรก็แล้วแต่โดยส่วนมากจะโดนปล้นหมด
ครับ อืม
ครับประจำรถสองแถวประจำ
อืม ครับมันเอาอะไร
ถ้าโดนของน้ำเนิ้มถ้าเลยไม่เอาวางไว้เราไม่เก็บอะไรเงี้ยนะก็บางทีก็เข้ามาในบ้านเอายางในมั่งอะไรบ้าง
อ๋อ เอาเหรอ
ก็จริงๆนะผมอยากให้กรมอุทยานนะ มาอยู่ตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะส่งสักคนหนึ่งมาอยู่ทุกจุดนะครับแล้วคนจะรู้เลยว่าความเดือดร้อนของประชาชนตรงนี้เป็นยังไง
ครับ
นะครับ หรืออยากรู้ว่าความเสียหายนะมันขนาดไหนลองตั้งศูนย์นะครับตั้งศูนย์หรืออะไรก็ตามนะครับ ว่าอ้าวหนึ่ง ตั้งศูนย์เลยครับใครที่ถูกลิงกัดลิงทำร้ายไปหาหมอหรือว่ารื้อรถหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย แล้วให้ไปลงแล้วเขามีใบเสร็จให้เขาไปลงเลยว่าอันเนี้ยใบเสร็จตามนี้เลยดูว่า1 เดือน2 เดือน3 เดือนหรืออะไรก็ตามมันความเสียหายของประชาชนหรือว่าความเดือดร้อนของประชาชนน่ะขนาดไหนคือบางคนมาอยู่ในพื้นที่แค่ผ่านไปผ่านมาหรือว่า2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันไม่ได้อันนั้นต้องลองมาอยู่2-3 วันอะไรเงี้ยจะรู้เลยว่าอยู่ใน24 ชั่วโมงใน3 วันเนี่ยจะรู้เลยแค่3 วันเนี่ยจะรู้เลยว่าความเดือดร้อนของประชาชนขนาดไหนไม่ได้รังเกียจหรือว่าไม่ได้อะไรนะชีวิตผมก็คือเราก็เติบโตมาก็เจออยู่แล้ว แต่ทุกวันเนี้ยมันมากจัดมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนผมบอกเลยว่าประชากรมากจัดมันเลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ